ชื่อนามสกุลเลยค่ะ
ชื่อนางทองม้วนคนขยันค่ะ
แม่ทองม้วนคนขยันติดปัญหาเรื่องอะไรคะ สุขภาพมีไหมคะ
ค่ะมีค่ะปวดตัวปวดหัว
ปวดหัวปวดตัวค่ะ
ค่ะ
เป็นมานานยังคะ
ค่ะมาเรื่อยๆค่ะมาเรื่อยๆก็ทำงานก็ไม่รู้ว่าทำงานคิดว่าตัวเองทำงานหนัก
กี่ปีแล้วคะ เป็นมาเรื่อยๆค่ะ เป็นมาตลอดค่ะ
ค่ะ
ติดขัดการเงิน
ค่ะลูกไม่ฟัง
ค่ะ
ลูกไม่
ลูกดื้อค่ะ มีแท้งเด็ก2คนให้เงินไปทำ1คนคลอดแล้วตายอีก1ค่ะ สักยันต์5แถวรับขันผีฟ้า
ค่ะ
ค่ะ
พันผีฟ้าเธอเป็นคนจังหวัดอะไร
มุกดาหารค่ะ
มุกดาหารเหรอ
ค่ะ
ที่บ้านเคยทำพิธีรำผีฟ้ากันบ่ะ
หนูทำครั้งเดียวค่ะ
เธอก็ไปรำกับเขาด้วย
ค่ะครั้งแรกครั้งเดียวเลยไม่ทำอีกเลย <laughs> ไม่ลงค่ะเพราะไปจับเขาเฉยๆค่ะ
แล้วผีลงเธอป่ะ
ลำไปกับเขาเฉยๆผีไม่ได้ลง
ไม่ได้มีผีลงใช่ไหมแต่ไปร่วมใน
ค่ะเพราะมันเป็นขันของแม่ค่ะหนูรับช่วงต่อ
แต่แม่มีผีเข้าเลยป่ะ
มีค่ะ
แม่ผีเข้าแม่
ค่ะแต่แม่เสียไปแล้ว
ท่านเทวดาชีวิตมีปัญหาปวดหัวปวดตัว ลูกดื้อการเงินติดขัด มีแท้งโดยธรรมชาติหนึ่งคนไปตั้งใจไปทำแท้งสองคนให้เงินเข้าไปอีกหนึ่งคนรวมแล้วมีเด็กสี่คนเกี่ยวกับการทำแท้ง และได้สักยันต์มาห้าแถวมีขันผีฟ้า ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เกี่ยวข้องกันหมดหรือเปล่าส่งผลหรือเปล่า
ส่งผลแหละท่านเอ๋ย ขันผีฟ้าเลยนั่นแหละหนาเขาไม่ยอมนั่นแหละครับเขาอยากให้เจ้าหนากลับไปรับนั่นแหละ
ใช่ค่ะหนูไม่รับ หนูสวดมนต์อย่างเดียว
แม่ตัดตอนโดยที่ไม่บอกเธอใช่ไหม
ไม่มีใครรับหนูก็เลยเอาเพราะสมัยเด็กๆหนูชอบไปเก็บดอกไม้ให้แม่ค่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนแม่ตายไปได้ฝากฝังให้ใครหรือเปล่า
ไม่ได้ฝากค่ะ
แม่ตายเฉยเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตายขาดตอนไปเหรอ
ค่ะ เอาขัน
แต่ว่าผีฟ้า
ไปทิ้ง
ก็ยังไม่ยอมใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยต้องหาคนสืบทอดเลยนั่นแหละหนอ
แล้วมีกี่คนในบ้านที่จะพอสืบทอดได้
ไม่มีใครรับค่ะหนูคนเดียวที่รับ
ไม่มีใครรับค่ะ
ไม่มีใครรับ
ค่ะสาวสาวสามคนไม่รับกันค่ะ
สาวแล้วเธอเป็นพี่คนโตเหรอ
เหลือสองคน หนูเป็นคนที่สามค่ะ
เป็นคนที่สามแล้วเขาเลือกใครก็ไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะแต่หนูก็ชอบเก็บดอกไม้ให้แม่แล้วก็ชอบแต่งโน้นแต่งนี้ให้แม่
เธอเหรอ
คือเขาไปเกี่ยวข้องกับแม่
ค่ะ
พิธีกรรม
ใช่
ค่ะใช่
ตลอด
พิธีกรรมตลอดค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องถามท่านเทวดาว่าผีตระกูลผีบรรพบุรุษเลือกคนนี้เลยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เขาเลือกเธอแล้ว
ไม่น่าสวดมนต์ไม่นิ่ง
อันนี้ก็จะต้องเคลียร์ไปหนึ่งจุด แล้วสักยันต์ห้าแถวยังมีอิทธิพลไหม
สักยันต์ห้าแถวนะท่านหนาขอเตือนนั่นแหละครับสวดมนต์ภาวนาไปจนตายนั่นแหละ
ชีวิตจะตกต่ำเมื่อไม่ถือศีลห้าไม่ไหว้พระสวดมนต์ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ต่อไปก็ เด็กทั้งสี่คนยังอยู่ครบไหม
ยังอยู่แหละท่านอยู่ด้วยกันนั่นแหละหนอ
อ้าว แท้งธรรมชาติหนึ่งตั้งใจไปทำสองให้เงินคนอื่นเข้าไปทำอีกหนึ่งเป็นสี่คน เราจะแก้ไขปัญหาไหนก่อนดี
ก็แก้ให้หมดสิท่านเอ๋ยจะเก็บไว้เลยทำไมเล่าหนา
ผีฟ้าเขาจะยอมอย่างไรบ้าง
ยอมไม่ยอมช่างหัวมันเถิดคราเจ้านั่นหนาหนักแน่นไว้แลอย่าอ่อนแอนั่นแหละอย่าหวั่นไหวเอาบุญให้มันไปเลย20 วันเอ๋ย
ผีฟ้า20 วันค่ะ
ค่ะ
20 วัน
ค่ะ
โอเคเปล่า
ค่ะ
อ้าว ตัดตอนไปเลย20 วัน
แต่ไม่จบแค่นี้นะท่านจบ20 วันแล้วนั่นแหละเจ้าต้องอยู่ในศีลธรรมต่อสวดมนต์ภาวนาไปจนตายนั่นแหละ
ค่ะ
ก็ต้องทำความดีถือศีลห้าไปตลอดทั้งชีวิต
ได้
ผี บรรพบุรุษถึงไม่มีอิทธิพลที่จะมา ให้ผลกับชีวิตเธอได้
ค่ะ
ต่อไปเด็กสี่คนจะจ่ายหรือเปล่า
ค่ะ
จ่ายเลยจะทำไงดีท่านเทวดา
เด็ก4 คนใช่ไหมท่าน60 วันนั่นแหละ
60 วันรวมแล้วก็เป็น80 วัน โอเคเปล่า
ได้ค่ะหนูลางานเตรียมลางานแล้วค่ะ
ทำเมื่อไหร่
เดือนไหน
พฤษภาต้นพฤษภาค่ะ
ต้นพฤษภาค่ะ
ต้นพฤษภาอ้าว ท่านเทวดาพร้อมแล้วจะจ่ายพฤษภา
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
มีหญิงสองแต่อีกสองคนที่แท้งไม่ทราบค่ะ
มีหญิงสองคนค่ะแต่อีกสองคนไม่ทราบค่ะ
หญิงสอง ใช่ไหมชัดๆว่ามีหญิง
ค่ะ ค่ะ
หญิง
สอง
ค่ะ
สองค่ะ
อีกสองไม่ทราบ
ให้เงินเข้าไปน่ะผู้หญิงค่ะตายน่ะผู้หญิงแล้วก็ที่แท้งไม่รู้เดือนกว่าๆไม่รู้ว่าเป็นชายหญิงค่ะ
ครับหลวงตา
ทั้งหมดมีชายกี่คนหญิงกี่คน
ชายสองคนผู้หญิงสองคน
อ๋อ
สองหญิงสองชาย โอเค พร้อมไปเกิดหรือยัง ไปดีมากบอกชื่อมา
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ครับหลวงตา
จันทร์อังคารพุธ
จันทร์ถึงพฤหัสใช่ไหม โอเค กินอะไร
กินข้าวหลวงตา
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
สุกี้หลวงตา กินบาร์บีคิวก็ได้ครับ ซูชิก็ได้
บาร์บีคิว
โอเค จัดให้
ข้าวด้วยหลวงตา
น้ำหนมเซเว่นแล้วกันง่ายๆ
ครับมีไอติมมันจะครีมด้วยนะหลวงตามีช็อกโกแลตด้วย
ไอติมใช่ไหมเอาโอเค
ไอติมค่ะ
ค่ะ
ช็อกโกแลตค่ะ
เสื้อผ้าเลย
ชุดเด็กผู้ชายสองชุดเด็กผู้หญิงสองชุดหลวงตา
สองชายสองหญิงสองชุด
เอานะหลวงตา
ครบรองเท้าครบชุด5 ถึง 7 ขวบ
ค่ะ
ตามนี้
ไอ้ที่ชีวิตวุ่นวายใช่หนูปะคะ
ปล่อยสัตว์
ไปครับหลวงตา
ปล่อยอะไร
ไปครับผม5 โลเลย
หอยขม5 โลค่ะ
กบ3 ตัว
กบ3ตัว
ปลาไหล10 ตัวพอแล้ว
ปลาไหล10ตัวค่ะ
โอเค
สังฆทาน
สังฆทาน 2 ชุด
สังฆทาน
สองชุดเหรอหลวงตา
4 คน2 ชุดไง
ไม่ได้
หรือจะให้4 ชุด
เอาไหมคะสี่ชุดก็ได้ค่ะ
เอา
ค่ะค่ะ
4 ชุดให้เขาไป
ให้สี่ชุดเลย ค่ะให้เลยค่ะ
งั้นก็ได้สบายใจของใครของเขา
ค่ะ
ตามนี้ พฤษภาเจอหน้ากัน
และที่เป็นวุ่นวาย
แล้ว ผลงาน
ผลงานจักรยานหาย
ครบ หรือเปล่า
ของหายบ่อยมาก
ของหาย
ตังก็หายค่ะจักรยานจอดไว้ปากซอยก็หาย แล้วก็ เงินก็หายแหวนก็หายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ลูกเขาเองหรือเปล่า
ที่ซื้อของรักมาอย่างเงี้ยชอบหายอ๋อเหรอคะ
เดี๋ยวก่อนพอเห็นเปล่าใครเป็นคนเอาไป ข้างบ้านนอกบ้านโจร หรือคนในบ้าน หรือมีหมด ความลับ
อ๋อ
ความลับไม่บอก
บอกหน่อยค่ะบอกหน่อย
บอกไม่ได้ แต่ก็มีดลจิตดลใจนิดหน่อย
ชอบใส่บาตรหลวงพ่อเลยว่าไม่เป็นไรให้เขายืมไปใช้ค่ะหนูใส่บาตรหนูถามหลวงพ่อหลวงพ่อว่าให้เขายืมไปใช้อย่างเงี้ยค่ะ
ตามนี้
เวลาใส่บาตรแล้วจะนึกว่าไม่เป็นไรช่างเขาให้เขายืมไปใช้
ชอบเจอชีวิตวุ่นวายมากเลยค่ะชีวิต
ลูกเธอดื้อเปล่าล่ะ
ดื้อค่ะทั้งสองคนเลยมีแต่การเงินยังไม่ถึงสิ้นเดือนโทรขอแล้วค่ะยังไม่ถึงสิ้นเดือนขอแล้ว ทั้งสองคน
ก็ พอจะรู้ที่มาที่ไปใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
แต่พูดไม่ได้
ทำใช่ไหมคะ
ความลับ
ถอย
ตามนี้
ถอยก่อนนะคะเดี๋ยวไปย้ายหอให้ ยายหยีเสร็จแล้วจะมาเป็นบัตรให้เต็มที่เลยค่ะ
ให้เขาได้ไปเกิดแล้วก็จะดีขึ้นใช่ไหม
ค่ะสาธุค่ะ
ตามนี้จันทร์อังคารพุธพฤหัส bye bye ไปได้
ครับหลวงตา
ค่ะ
ลาหลวงตาก่อนนะครับ
สาธุไปได้